คอนเสิร์ต FIVELIVE ครับ 10 ปี
อ๋อ
FIVELIVE ซึ่งจะมีภาพของการซ้อมคอนเสิร์ตครับ
ครับ ใครบ้างแคลช
Clash Clash ดา
ดา
บี
บี้
โอบกอดหัวใจ ของฉันเอาไว้นานๆแค่เพียงฉันคิดว่าเธอจะจากไป อยากรักต้องไม่กลัวคำว่าเสียใจมันปวดใจก็แค่คำตอบแห่งความรัก
29 กันยานะคะก็ชาว
กันยา ครับ
Live at G ทุกคนนะคะ ก็คงจะคุ้นหน้าคุ้นตาพวกเรากันดี แต่ว่า
จะเจอที่ไหนอะไปเทคปะ
วันที่ 29 จะไม่คุ้นเลย
มัน29จะงงเลย
เพราะว่า ด้าได้เป็นนักร้องให้ Clash ค่ะ ก็
อืม
เป็นอะไรที่พิเศษ แล้วก็ by cover เพลง by Clash หมดเลยนะคะ ก็
อืม
ความพร้อมก็ตอนนี้ก็น่าจะประมาณ 90% นะเพราะว่าอีก
อืม
3-4 วันก็จะถึงวันเล่นจริง
ใช่
ถือว่าการซ้อมเป็นไปด้วยดีนะคะ แล้วก็ ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรเรื่องคีย์เรื่องดนตรีเรื่อง mix ก็เรียกว่าแบบผสมผสานดนตรีเพลงทั้งสองวงเนี้ยก็ เหมือนแบบว่าตอนแรกเพลงชายกับเพลงหญิง meaning ผู้ชายอย่าง Clash อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็เพลงผู้หญิงอย่างของ เอ็นโดรฟิน อย่างเงี้ยคือไปไปมาๆมันกลับมีความรู้สึกที่คล้ายกันอยู่ค่อนข้างมาก แล้วก็แบบอยู่ดีก็
ใช่
intro เอ็นโดรฟินแล้วไงเราเนื้อเป็น Clash อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
แล้วก็มาเป็น clash
ก็แต่คิดว่าเป็นโชว์ที่เราตั้งใจทำกันในปีนี้เหมือนกันเป็น port งานใหม่ของเราทั้งคู่เจอกันค่ะ
เออ ปวดดวงหรือใจเครียดทำไมเนี่ยอย่าคิดให้มันมากไปทำไมมาซึมมาเศร้าไม่เอาได้ไหมยิ้มเอาไว้ให้คลื่นเคลง
ไหนไหนดูภาพซีนี่ไง
นี่ไงห้องซ้อมนะคะ
ซ้อมที่เบดร็อกเนาะตรงพระรามเก้า ต้องมีท่าเต้นกันแน่เลยอ่ะ
เพลงอะไรอ่ะทำไมมีขยับโอ้
<laughs>
เอ๊ะเขาไม่ให้ฟังเสียงแสดงว่าแบบต้องมีเป็น อ๋อมี
นี่ไงมีเพลงเขินของโน้ตนะคะ
อ๋อเพลงของโน้ตเพลงของโน้ต
นี่เพลงพี่ลุลา
มีการแลกเพลงกันแน่เลย
ก็คือจะมีการ featuring เกิดขึ้นนะคะ
อ่า ทำไมต้องร้องเลียนแบบเสียงพี่ลุลาด้วยอ่ะ
ไม่ได้เลียนแบบเสียงมันเป็นอย่างนี้
<laughs>